เตาเผาถ่านไร้ควันของแท้อันนี้เป็นแก๊สเริ่มออกเผาได้2 ชั่วโมง เพราะว่า นี่ต่อจากตอนที่แล้วนะครับตอนที่แล้ว เผาครั้งที่4น่าจะเป็นตอนที่6นะตอนที่ ทีนี้เอาไม้ท่อนยาวใส่ แก๊สมันออกเป็นสีน้ำเงิน ไม้ตันๆอย่างเงี้ยดี ตันอึ้งเลย ไม้ไผ่ตัน เดี๋ยวก็ไปใส่ เมื่อกี้ขี้ฝุ่นเข้าตา ดับเลยครับ ซี่ใส่ไปบ้าง เมื่อกี้ขี้ผงเข้าตา ไม่ได้ใส่นานไง ไม่ได้ใส่นานเนี่ยลุกแล้ว ถ้าใส่บ่อยๆต้องใส่บ่อยๆแล้วเพราะแก๊สมันเริ่มออก เร่งตลอดเลยครับ เนี่ยถ้าควบคุมดีๆนะครับ ให้ไฟมันลุกได้อย่างเงี้ยควบคุมดีๆ พอตอนนี้จะเผา ให้ ไม้กลายเป็นถ่านได้ดีต้องทำอย่างนี้ ตอนนี้จะได้ดูว่าเป็นอะไรบ้างทบทวน ไปดูข้างบน อืดนี่ ครับแล้วก็ได้ปรับปรุงแก้ไข เรื่องเหล็กท่อเหล็ก อาจารย์ ทาสีครับ ก็ปรับปรุงหัวเตา ระบบติดไฟหัวเตา ยังการน้ำมันยังไม่ได้ทำนะครับ ทำทันหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ ว่าติดไฟ อาจารย์ติดตอน 7:30 นะฝ่าจะลุกก็ 8 โมงพอดีครึ่งชั่วโมงเพราะฟืนมันเปียก นี่ก็ก่อขึ้นมา ไม่ได้ถ่ายดูนะครับทำเป็นปูนขึ้นมาแล้วก็เอาปูนคุ้มท่อ ร้อนท่อร้อนแตกแล้วเนี่ยเริ่มแตกท่อแตก ไม่เป็นไรนะครับแตกก็ช่างเขา คือหุ้มไปก่อน ไม่ให้ทรายมันมาโดนเหล็กเพราะตอนแรกอะทรายมันโดนเหล็ก ท่อผุเลย ครับเลยเอาสีทารองพื้นแล้วก็เดี๋ยวหุ้มซีเมนต์ให้หมดเลย แล้วก็เตานี้ก็ซ่อมทำใหม่หุ้มอัดดินหุ้มตีนเนี่ย เอาทรายออกทั้งหมดเลยครับ อาจารย์ก็เอาทรายออกมาไว้นี้ เนี่ยเดี๋ยวไว้เทไว้ทำอะไรได้หมดเลยทรายเนี่ยเป็นทรายหยาบ ผสมกรวดด้วย ไปดูข้างบนกัน ไม่มีควันต้องทำให้ได้แบบนี้นะครับ ตอนเช้าชุบประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็เกิดควันบ้างนิดๆหน่อยๆ ก็คือยังไม่ได้ปิดยานี่พอคนเดียวไง เนี่ยให้ทำได้อย่างเงี้ยมันรับรองแล้วควันไม่มี รับประกันได้ 100% อุดเอาสูตรขี้เถ้านะ อุดไปก่อนแล้วก็เอาทรายใส่นิดๆกบ ตรงนี้ก็ฉาบต้องฉาบไปนี่ ดินผสมซีเมนต์ผสมขี้เถ้า ฉาบเข้าไปอัด เนี่ยอย่างเงี้ยแตกร้าวเนี่ย ผสมแล้วฉาบใหม่เลยเดี๋ยวฉาบหุ้มใหม่ทีให้สวยเลย ให้สวยทั้งหมด แล้วก็ระบบนี้จะใส่ กาน้ำมัน เพื่อเวลาจุดไฟตอนที่แก๊สมันมาแรงๆแล้ว มันจะต้องเผาทิ้ง ก็จะต้องจุดข้างบน วันนี้ก็จะดู นะครับเพราะว่ามันเป็นการ ทดลองไปด้วยในตัวนะครับไม่ใช่เคยทำมาก่อน ก็เคยการอัด ไฟแล้วก็จะจุดไฟบนหัวเตาโดยที่ไม่ต้องเอาไม้มาใส่อะ กาน้ำมันจะทำทันหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ออกเหล็กเลย มันเร่งตัดไม้ ใส่เพราะว่าเร่งแล้ว น้ำมันจะมา แม่น้ำเจ้าพระยากำลังจะมาจะท่วม อยากจะเผาให้ได้อีกสัก2เตานะจะได้หมดไม้ ตอนนี้4 นาทีเนี่ยมัวเดินไปไหนตอนไหนมันก็ไม่ดับหรอก แก๊สมันเริ่มมาแล้วละแก๊สเริ่มมาช่วยแล้ว ก็ใส่ไป ใส่ต่อไปเลยครับ กำลังลุกดีอย่างเงี้ยใส่ต่อไปมันจะได้เร่ง ให้ แก๊สออก เร็วๆเยอะๆแล้วควันมันก็จะไม่มีด้วยเฮ้ยสวนเลยครับ ไอมันสวนออกมาไง ไอก็ขี้ผงเมื่อกี้เข้าตาไปล้างตาน้ำเปิดล้างตา ใช้พัดลมแบบนี้แหละพัดลม2 นิ้ว2 ตัวเสียบไฟบ้าน เนี่ยเสียบไฟบ้านอย่างนี้ แล้วก็ทำกระแผงกันไม่ให้ไอร้อนโดนที่จริงจะมีตัวปิดตรงเนี้ย อาจารย์ยังไม่ได้ทำนะ มันต้องหาวิธีทำอ่ะจริงๆก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันโอ้ย ให้มันแบบ พอปิดปุ๊บสนิทเลยอ่ะควันจะได้ไม่สวนเพราะว่า ไอ้สิ่งที่อาจารย์ทำแล้วเนี่ย ควันมันสวนได้อยู่มันไม่สนิทไง ต้องทำเป็นฝาแบบให้มันสะดวกสบายปิดปุ๊บ แล้วมีซีล เซรามิกไฟเบอร์นะทำซีลแล้วก็มีตัวหมุนล็อกหมุนปุ๊บ ล็อกแล้วให้ไวอะนะ มันก็จะเสียเวลาแค่ประมาณสัก 2-3 วินาทีนี่ควันมันจะสวนแล้วมันก็จะหมดเลย เป็นวินาทีนะไม่ใช่เป็นนาทีก็คือ ไม่เกิน10 วินาทีนะควันจะหมด